เมื่อน้องสาวโดนรุมกระทืบ พี่อย่างผมก็ต้องรีบไปช่วย
ตัวเลย ตัว
อย่าทุกตัวบ๊อบ หมดบ๊อบหมด
ไปลง ไม่อ่อนไม่เห็นอ่อน
บ้านหน้ามีหนึ่งแล้วก็ขวามือ นู่น ลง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  ตายตายตาย บ้านซ้ายไม่รู้ว่าตายยังนะ แต่ว่าบ้านนั้นตายแล้วบ้านขวา
บ้านบ้านซ้ายนะผมโดนบ้านซ้ายยิงอยู่เมื่อกี้
อืมพี่เราจะโดดไปชุบ
ไม่เป็นไรลุง
Double kill.
เพื่อนยิงตายแล้วมั้ง ยังนี่หว่า
ยัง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 
อยู่ไหนลุง อ๋อเจอละเจอละ
ดาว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 
ลุงซ้ายเข้าลุงซ้ายเข้าวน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 
Triple kill.
ในสะพานมีสะพานมีในสะพานเขื่อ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 นลืมเลย
เห็นแล้ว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 
ดาวหนึ่ง
ซ้ายลุงซ้ายลุงอ่ะ
ดาวสอง
ซ้ายลุงอ่ะ
เอาเลยเข้าเลยดาวสองแล้ว
ซ้ายลุงฝั่งกำแพงอ่ะ
โอเค
Quadra kill. Dominating.
สวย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 
ยังไม่ได้คิวเลยลุงหาคิวก่อนนะ
เอาดีๆ
damage ร้อยสิบเอ็ดเอง
<laughs> โดนเขายัดใช่ไหมเมื่อกี้
จะเป็นเหมือน ใช่จะเป็นเหมือนไฮไลท์หรือเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้เจ็บแล้วตัวนึง
ตัวเลย ตัว
อย่าทุกตัวบ๊อบ หมดบ๊อบหมด
ไปลง
ขอบคุณนะ
ชุบได้อยู่
หน่อยไอ้ข้าไม่ตาย <laughs> ข้าไม่หนังเหนียวอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
มีมามาอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ถอยเร็ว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  แถวตู้ชุบมีตัวนะ
หน้าผมนี้
ถอยไปเลยพี่ครบให้ ไอ้ข้าวข้าวเราถอยมาก่อนไอ้ข้าวได้ไหมได้ไหม ระวังอย่าโดดอย่าโดดไปฝั่งตู้ชุบนะฝั่งตู้ชุบมันมีตัวยิงมา
ตายแล้วครับ
โอเคโอเค
สวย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  เหลือแค่สองตัวเหลือแค่สองตัวฝั่งตู้ชุบตัวหนึ่ง หน้าหน้าตู้ชุบเลยหน้าตู้ชุบเลยมันชุบมาตัวหนึ่งข้างบนหัว
โอ้โหนั่งเก็บของกันหนึ่งชิ้นเลย
ตายอยู่
ก็ยิงไม่ได้มาตัวนี้
โอ้ตายวง
Rampage.
เรียบร้อย
สวย
ที่หนึ่งสองเกมแล้ว
<laughs> ของแท้ของแท้
นะผมได้คิวอ่ะ